กูมีเรื่องจะบอก
อะไร
ตอนนี้กูอยู่กับยามชาติ ยามแซ่บๆที่คอนโดอีนุกนิกอะ
ได้กันยัง
ยัง
งงเป็นไง
ใหญ่ลืม
อ่ะไหนมึงบอกยังไม่ได้
อู้
กี่นิ้ว
เกือบ8
ว้ายแสดงว่ารอบนี้มึงเป็นรับถูกมา
ก็เขายังไม่เคย กูก็ต้องเป็นฝ่ายเสียสละไหม
ไม่ลืมกำพืชเกย์รับสินะ เดี๋ยวกูจะฟ้องสหภาพเกย์ลุกให้เขาประณามมึง
สารแน่
ลำใหญ่
แต่มึง อย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครนะ
เออ
ช่วยกูสืบหน่อย ตุ๊ดคนไหนได้กับยามที่คอนโดอินุนิก
ฮะ
ยามที่ล่ำๆหน้าเหมือนสามารถที่ไม่เคยแอบถ่ายรูปเอาลงเฟซอะ
อ๋อ ที่ชื่อวิชาปะ
มีคนบอกกูว่าวันนี้มีตุ๊ดคนหนึ่งได้กับฮีในป้อมยาม
เฮ้ย ใครบอกมึง
ใครบางคน
เฮ้ย ได้กันในป้อมยาม ไม่มีใครเห็นหรอวะ
หลบหลังผนังมั้ง ตกลงมึงไม่รู้เหรอ
กูไม่รู้
ใครวะสืบให้หน่อย นะได้ยังไงแล้วบอกด้วย
เออ เดี๋ยวกูรีบโทรเลย
ลูกสาวมันนี่ เดี๋ยวแม่จะสอนแต่งหน้าให้ใหม่ หน้านะคะไม่ใช่ชุดรอดอ หนูไม่ต้องลงแป้งหนักขนาดนั้นก็ได้ แล้วนี่ไม่มีเพื่อนช่วยเลือกรองพื้นเลยถูกไหม หนูจำไว้นะคะ ผู้ชายไม่มีคนเดียวในโลกฉันใด รองพื้นก็ไม่ได้มีเบอร์เดียวในโลกฉันนั้น
ตอนเรียนผมก็เรียนออกแบบ
ส่วนเราก็จบเศรษฐศาสตร์ อยู่ดีๆเราก็มาเป็นชาวนา
แล้วเราก็มาปลูกข้าว ข้าวอินทรีย์ด้วยครับ
ก็มีแต่คนเป็นห่วงแล้วก็ถามว่าจบปริญญาตรีมาแล้วจะทำนาไหวไหม
แต่ที่ยากกว่าปลูกข้าวเนี่ย คือ สร้างบ้านเอง นอนแล้ว ไม่พัง
มีอาหารกินอิ่มร่างกายแข็งแรง กินได้อยู่ได้ก็แสดงว่าผ่าน
Hands up!
ว้ายตายแล้ว
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณ
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้ หวังไว้แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชาย
เพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ
คนใจ
ร้ายคนโกหก คนโลเลไม่เคยจำสัญญา
รักละมุนละไม ตรึงไว้ในความทรงจำทุกการกระทำจดจำไว้ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ
พายุมานั่นละเห็นไหม อยากรู้ใครเป็นคนปากตาใคร ผู้คนดังพากันสงสัยใครหน้าใครปากตาใครบอกที
ปีกลางหางไปไม่มีวันเผาปลายด้วยแรงรักทะยานโลดไป เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ ได้ไหม คนดี จูบฉันหน่อยตอนนี้ ให้นานกว่าทุกทีได้ไหม บอกว่ารักฉันครั้งสุดท้ายก่อนเธอจะจากฉันไป
นิวยอร์กนิวยอร์ก
ซ่าซ่า
เขาบอกมึงละมึงอะงงแด่งงแด่มึงอะมึงอะงงแด่งงแด่ ถอดหน้ากากครับ คณะกรรมการนั่งไม่ติดแล้วนะครับ
ถอดเลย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 
10 10 10ไปเลยจ้ะ